สวัสดีครับ เสือแคล้วชี้ช่องรวยมาแล้ว ครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องก๋านเยียะไขผึ้งครับ ไขผึ้งตี้ว่าเฮาจะเยียะเปื้อล่อหื้อผึ้งเข้าฮังเฮานะครับ อันนี้คือน้ำหวาน น้ำหวานตี้ตะวาครับ คั้นแล้วได้ นี่คือกากมันครับ กากมันติดน้ำหวานพ่องบ่เป๋นหยังครับ อันนี้ฮางมันครับ ฮางตี้ว่าเฮาเอาเต็งมันออกไปแล้ว นี่ครับ จะเป๋นเกสรครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป๋นเกสร เกสรนี่ดีครับ ไขนี่ ส่วนมากมันจะได้มาจากอันนี้ครับ ไขผึ้งนะครับ มันได้มาจากน้ำหวาน แต่ตั๋วนี้มันจะเพิ่มความหอม ความหอมครับ แล้วก็อุปกรณ์มีแหมก็คือไม้หนีบครับ ไม้หนีบ เวลาเฮาเอาน้ำออกอะ มันฮ้อน เฮาต้องหนีบลงเนี่ยครับ เดี๋ยวจะสอน อันนี้ผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางกองครับ อันนี้หม้อ แล้วก็หม้อต้ม หม้อต้มนี่ เอาอันตี้บ่ค่อยได้ใจ๊นะครับ เพราะว่ามันล้างออกยาก มันเป๋นไขครับ รอหื้อมันเดือด รอหื้อน้ำมันเดือด แล้วก็ใส่น้ำประมาณเกิ่งนึ่งครับ ประมาณเกิ่งนึ่ง แล้วก็รอหื้อมันเดือด ก่อยเอาพวกกากน้ำหวานกับฮางเนี่ย บี้ใส่เข้าไปครับ ต๋อนนี้น้ำเดือดแล้วครับ ปุดปัดปัด เอาก็เอาใส่ไปเลยครับ อันนี้น้ำหวานนะครับ น้ำหวานตี้ว่าเฮา อันนี้ตะวา ใจ๊ผ้าขาวบาง ใจ๊ผ้าขาวบาง ใจ๊ผ้าขาวบางห่อไว้ครับ มันก็หยดลงมาคนเดียว น้ำหวานตี้นี่ก็ใส่ไปเลยครับ น้ำหวาน มันจะได้หอมๆ ครับ นี่บี้เลยครับ ไขผึ้ง ได้ไขผึ้งแล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาเยียะฟีโรโมนครับ ฟีโรโมน บ่ต้องซื้อครับ เยียะเองครับ เยียะเองใจ๊เอง ซื้อเดี๋ยวเป๋นของปลอมครับ ยิ่งฮางแก่นี่ยิ่งหอมครับ ผึ้งจะเข้าดี ครับ เนี่ย ยังมีเต้งอยู่นะครับ ใส่ไปเลยครับ เอาครับ บีใส่ บีใส่ ไข่นี่ได้บ่นักนะครับ ผึ้ง ไอ้ตี้ว่าได้นักๆ นี่ ผมบ่จีเจียครับ ได้ประมาณก้อนเดียว ตึงแม่ตึงหยัง เดี๋ยวเฮาไปเนี่ย ไอ้ฟีโรโมนนี่มันต้องหมักครับ หมักประมาณเดือนถึงจะใจ๊ได้ครับ 15 วันเดือน แต่ตี้ผมเยียะไว้นั่นเป๋น ผมหมักประมาณ 4-5 เดือนครับ กลิ่นนี่หอมเลยครับ นี่ครับ เฮาก็กดๆ ลง เอาหื้อเดือดแหมกำครับ เดือดปุดๆ ปัดๆ แหมกำครับ นี่เดือดแล้วครับ เฮาก็เอาผ้าขาวบางมาใส่ในไอ้หม้อไว้ สิ่งตี้บ่ควรลืมนะครับ ผ้าครับ ผ้าจับ ฮ้อนครับ ฮ้อน มันฮ้อน นี่ครับ ถอกไปเลยครับ นะครับ ต่อไปเฮาก็บีบเลยครับ มือบีบก็บ่ได้นะ ฮ้อนครับ แค่นี้ยังฮ้อนเลย เนี่ย ไข่ติดมือแล้วครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอน้ำแห้ง น้ำเย็นครับ เดี๋ยวรอน้ำเย็น ถ้าน้ำเย็นปุ๊บ ไข่มันจะลอยขึ้นมาครับ แล้วก็เฮาก็ตักออกมา ระหว่างช่วงนี้เฮาก็ไปเตรียมของเยียะฟีโรโมนครับ ก๋านเตรียมเยียะฟีโรโมนนะครับ กล้วยครับ กล้วยอ่องบ้านเฮาครับ ถ้าภาษากลางก็กล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้กล้วยอ่อง แล้วก็ไอ้นี่ครับ ไอ้ตี้ว่าเฮาบีบเอาไขออกตะกี้ครับ เอามาผสมกั๋น เอามาคลุกเคล้ากั๋นครับ นี่ครับ เอาใส่ อันนี้ถัง อันนี้ถังตี้ว่าเฮาจะเอาไว้หมักนะครับ ถังหมัก กล้วยใส่เข้าไปครับ แล้วก็ขยำ ขยำครับ ต๋อนนี้ละเอียดแล้วครับ เนี่ย ละเอียดแล้วครับ คนหื้อเข้ากั๋นครับ กล้วยนี่ขอหื้อเป๋นกล้วยแบบสุกๆ ครับ กล้วยเตี้ยๆ ถ้ากล้วยดิบมันบ่ค่อยอันนี้ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเฮา ต๋อนนี้ไขผึ้งก่ำลัง ต๋อนนี้แข็งแล้วครับ ไขผึ้งแข็งแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาเยียะไอ้ไขผึ้งก่อนนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อน หยิบออกมาแล้วครับ มันจะเป๋นแผ่น เป๋นแผ่น นี่ครับ ยังใจ๊บ่ได้เลยนะครับ เฮาต้องไปอุ่นแหมกำ มันจะมีเศษ ไอ้เศษไอ้เนี่ย เป๋นเม็ดๆ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาต้องไปเคี่ยวแหมกำ น้ำเฮาบ่ขว้างนะครับ เฮาจะไปเยียะฟีโรโมนครับ ฟีโรโมน นี่ก็รอหื้อมันเย็นก่อยใส่เยียะฟีโรโมนครับ ต่อไปเฮาเอาไขผึ้งเนี่ยมาอุ่นในกระทะแหมกำครับ มันจะคัดแยกไอ้ตี้เป๋นกากเป๋นหยังออกแหมกำครับ เป๋นน้ำหยังมันจะออกครับ ต๋อนนี้เดือดแล้วครับ ต๋อนนี้เดือดแล้วครับ ใจ๊เองบ่ต้องไปใส่แม่พิมพ์หยังครับ เดือด เดือดแล้วครับ ครับ ปิดแก๊สนะครับ รอหื้อมันแข็งตั๋วปุ๊บ มันจะเป๋นก้อนออกมาแล้วครับ แล้วก็ส่วนเป๋นน้ำอะหยังมันก็อยู่ตังลุ่มครับ เฮาจะใจ๊ตั๋วบนนะครับ เป๋นผึ้ง เฮาบ่ต้องจ๋ำเป๋นต้องมีแม่พิมพ์ครับ ครับ ต่อไปเฮาจะเยียะฟีโรโมนนะครับ ฟีโรโมน อุ่นครับ อุ่นเพื่อเฮาจะเอาน้ำต๋าลละลายในน้ำตี้เฮาต้มออกแล้วก็คัดไขออกตะกี้นะครับ อันนี้ประมาณลิตร ผมจะใส่ประมาณเกิ่งถุงครับ ใส่น้ำตาล ยิ่งใส่นักยิ่งดีครับ มันจะได้นี่น้อย มันจะได้นักๆ น้อย น้ำมันจะนักๆ ครับ เพราะว่ามันจะได้เข้มน้อย ใส่ นี่ครับ ใส่ 750 กรัมครับ โลเกิ่ง ปอ แล้วก็คนครับ คนหื้อมันละลายครับ คนหื้อมันละลาย ละลายก็ปออันแล้วก็รอหื้อมันเย็นครับ ตอนนี้น้ำตาลละลายแล้วนะครับ แล้วก็น้ำตี้เฮาต้มไว้ อุ่นไว้เนี่ย มันเย็นแล้วครับ มันเย็นแล้ว ต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไป ยีสต์ครับ ยีสต์ขนมปัง จะยีสต์ขนมปังครับ อันนี้ผมจะใส่ประมาณ 3 จ้อนครับ เพื่อเร่งหื้อไอ้มีแอลกอฮอล์ครับ แหมสักกำ ถ้ามันทำปฏิกิริยา น้ำนี่ก็มันจะเป๋นฟองครับ เพราะว่าไอ้ตั๋วนี้มันเป๋นสิ่งมีชีวิตครับ คนเข้ากั๋นครับ คนเข้ากั๋น ฝนตกครับ ฝนตก อันนี้ครับ เกิดฟองแล้วครับ ฟองคือว่าต๋อนนี้เจื้อมันเดินแล้ว ไอ้เจื้อยีสต์นะครับ เจื้อเดินละ เดี๋ยวเฮาก็เอามาใส่ในถังเลยครับ นะครับ ใส่แล้วคนครับ คนหื้อมันแตก หื้อมันกระจายครับ อันนี้ฝนตกแรกของปี๋นะครับเนี่ย ฮ้อนมากครับ ในเมืองแป้เนี่ย
คนหื้อมันแตกครับ แล้วก็ปิดฝา